Isuzu All New D-Max Cab หนึ่งจุดเก้า S ราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นมากับคอกพร้อมใช้งาน สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับมินนะครับที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะครับ แล้ววันนี้นะครับมินก็จะมารีวิวนะครับเจ้าคันนี้เลย Isuzu All New D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า S นะครับมีคอกมาด้วยนะครับพร้อมใช้งานนะครับใครกำลังหารถพร้อมใช้งานนะครับมีคอกอยู่นะครับดูเป็นคันนี้เลยนะครับด้านหน้าตัวกระจังหน้าจะเป็นสีเทานะครับ แล้วจะมีโลโก้ Isuzu นะครับอยู่ตรงกลางเป็นสีโครเมียมนะครับไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับตัวนี้จะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับหูกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มือจับประตูตัวนี้จะได้เป็นสีดำด้านนะครับตัดกับตัวรถถัดมาด้านหลังไฮไลท์สำหรับคันนี้เลยนะครับตัวนี้จะได้คอกมาด้วยนะครับเป็นคอกแบบเสมอตัวรถนะครับจอดที่ไหนก็ได้นะครับเข้าไปจอดในห้างจอดหรือว่าลอดใต้สะพานต่ำๆได้หมดนะครับตัวนี้สำหรับด้านหลังเจ้าคันนี้นะ เริ่มจากมือจับประตูก่อนเลยนะครับ ตัวมือจับเปิดท้ายด้านหลังนะครับจะเป็นสีดำนะตัวนี้นะครับกระบะท้ายนะครับมาพร้อมกับแม็กไลเนอร์นะครับพร้อมกับจุดยึดอีกหกจุดนะครับอ่าให้ดูเลยนะครับว่าเป็นคอกเสมอกับตัวรถนะครับ พร้อมใช้งานกันเลยนะครับใครที่หารถพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับเข้ามาดูได้นะครับที่ตี๋รถสวยนะ สำหรับคันนี้นะครับจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับรอย Color Mark นะครับทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ สำหรับตัวเครื่องเนี่ยเรารับประกันให้สองปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับหากตัวเครื่องมีปัญหานะครับสามารถเข้าซ่อมศูนย์ Isuzu ได้ทั่วประเทศนะครับตรงนี้ฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ให้สองปีนะครับ ถัดมานะครับดูกันที่โครงสร้างรถกันนะครับเริ่มจากน็อตฝากระโปรงนะครับทั้งสองข้างน็อตแก้มข้างนะครับน็อตคานหน้านะครับทุกอย่าง ไม่มีรอยแกะนะครับไม่มีรอยประแจจับสำหรับตัวโครงสร้างเนี่ยที่ตี๋รถสวยของเรารับประกันเช่นกันนะครับว่าไม่มีการชนพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อหรือว่ากรอไมล์มานะครับหากลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับตรวจพบว่า เกิดกรณีดังกล่าวนะครับที่กล่าวมานะสามารถนำรถมาคืนได้นะครับตรงนี้เรารับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการรับประกันทุกอย่างมีระบุในสัญญาชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันต่อนะครับพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับตัวนี้จะได้เป็นเครื่องเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม มานะครับ เอ เอ็ม นะ จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้นะครับมีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ และสามารถใส่แผ่น ซี ดี ได้นะครับระบบแอร์นะครับตัวนี้จะได้เป็นระบบแอร์แบบมือหมุนนะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายนะตัวนี้สำหรับคันนี้จะได้เป็นเกียร์แบบธรรมดานะครับหก speed ตัวเบาะนะครับคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเบาะยังค่อนข้างสวยอยู่เลยนะคันนี้ ตัวรถภายในดูแบบยังดูใหม่มากๆเลยนะครับสำหรับตัวแคปด้านหลังนะครับ สามารถเปิดได้นะครับเป็น smart cab นะครับตัวเบาะรองนั่งนะครับจะเป็นแบบ หนังนะครับค่อนข้างจะนุ่มเหมือนกันนะตัวนี้นะครับ cab ด้านหลังสามารถเก็บของได้พอสมควรนะครับคนก็สามารถนั่งได้เช่นกันนะครับไม่ได้แบบรู้สึกว่าแคบจนเกินไปนะสำหรับตัว cab นี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปราคาสำหรับคันนี้กันครับ สำหรับคันนี้นะครับ ISUZU D-MAX All New Cab หนึ่งจุดเก้า S นะครับที่มาพร้อมคอกคันนี้นะครับเราขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับตัวรถเนี่ยเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสีเทาเดิมโรงงานนะครับรถคันนี้วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับหากสนใจรถคันนี้นะครับสามารถติดต่อมินได้โดยตรงนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สอง สี่ ห้า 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 หก นะครับ และนะครับขอฝากช่องทางการไลฟ์สดนะครับและรีวิวต่างๆนะครับผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage ตี๋รถสวยนะครับและ YouTube ตี๋รถสวยนะครับและวันนี้มินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
คันที่สามก็กลับมาซื้อกับตี๋รถสวยค่ะ
นึกถึงรถมือสองนึกถึงตี๋รถสวยค่ะ
ค้าขายออกรถฟรีดาวน์ได้ที่ตี๋รถสวยนะครับ